ครั้งหนึ่งเนี่ยพลอยเคยเจอเหมือนกับเป็นพนักของกำแพงตึกอะไรสักอย่างซึ่งมันชำรุดนะคะแล้วก็ปล่อยไปซึ่งแน่นอนความเสี่ยงมันก็ยังคงอยู่อะค่ะ
พอเราเดินไปปุ๊บลวดก็เกี่ยวหน้าพี่เขา
จำเป็นนะคะจำเป็นมากเลยแหละค่ะ
หนูคิดว่ามันจำเป็นนะคะ
คิดว่ามีความจำเป็นอย่างมากเลยครับ
มีความจำเป็นค่ะ
จำเป็นมากครับ แล้วก็สำคัญมากด้วย
ความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องให้ความตระหนักค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆที่
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ที่เราเดินไปเงี้ยแล้วเราไปเจอเหตุการณ์หรือว่าเห็นสถานที่ที่รู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย
ก็ไม่รู้ไปแจ้งที่ไหน หรือมองว่าเอ๊ะมันไม่ใช่หน่วยงานของเรา เราควรแจ้งหรือไม่ควรแจ้ง
แต่ถ้าหากว่าปัจจุบันเรามีระบบเว็บไซต์ซึ่งเป็นส่วนกลางที่นิสิตหรือบุคลากรสามารถที่จะเข้าไปแจ้งปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้
จะได้ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุและความเสียหายค่ะ
อย่างวันหนึ่งหนูกลับบ้านเนี้ยค่ะหนูกลับดึกมากๆเลยแบบมันมองไม่เห็นมันมืดมากแล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินไปด้วยกันแล้วกลายเป็นว่า construction site ตรงอักษรตรงเนี้ยค่ะมันแบบมันแคบมากแล้วพอเราเดินไปปุ๊บลวดก็เกี่ยวหน้าพี่เขาก็โชคดีที่มันไม่ไม่เป็นแผลใหญ่มากอะค่ะถ้าแบบเป็นแผลใหญ่มากก็คงต้องโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เดิมเนี่ยถ้าหากว่ามีการเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็จะต่างคนต่างแก้ปัญหากันเองของแต่ละหน่วยงานแต่ละคณะค่ะ
อีกประเด็นก็คือว่าบางทีเนี่ยความเกรงใจกันอะไรเงี้ยที่เราที่จะไม่กล้าที่จะรายงานไปโดยตรงนะครับบางทีก็อาจจะเป็นคอนฟ lict เล็กน้อย
แต่ถ้าหากว่าตอนนี้บุคลากรและนิสิตทราบว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ไหนก็ตามในจุฬาเนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งส่วนกลางตรงนี้ได้
เราให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยสื่อสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มันจะไม่ใช่การแบบแจ้งเหตุนะตรงนั้นแต่มันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการแบบว่าเหมือนทำให้คนส่วนรวมมากกว่าค่ะ
มันเป็นการช่วยกันปรับปรุงการทำงานให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่อะค่ะเมื่อพบเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วเขาไม่รู้จะไปแจ้งที่ไหนเขาก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ส่วนกลางนี้ได้ค่ะ
ผมว่าอันนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากใช้งานง่าย
แล้วก็ยังมีอีเมลตอบกลับมาให้เราสบายใจอีกว่าเออเขาได้ดำเนินการแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมั่นใจว่าเรามีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
จากประสบการณ์ที่ได้ลองเข้าไปในเว็บไซต์ดูนะคะมันมีทั้งสองภาษาเลยทั้งไทยและอังกฤษอย่างแจนอยู่ภาคอินเตอร์นะคะเพื่อนๆหลายคนไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้เพราะฉะนั้นก็ภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้หลายๆคนได้เข้าถึงมากขึ้นค่ะ
ครับเรื่องของความปลอดภัยครับเป็นเรื่องที่ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะครับเราก็ไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับเรามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราพบเจออะไรนะครับที่จะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยแล้วเราช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือ
ช่วยกันแจ้ง ช่วยกันให้ข้อมูล เพื่อทำให้จุฬาของเราเป็นพื้นที่สีขาว ที่เราอยากจะมาเรียนและทำงานได้อย่างมีความปลอดภัยค่ะ
เพราะความปลอดภัยเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน
เพราะความปลอดภัยเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน